Good afternoon แฟนๆ Socialcam พี่โบกัสนะคะ วันนี้นะคะพี่โบกัสมางานอ่า Playboy on the Beach นะคะ มีบรรดาหนุ่มๆหล่อๆมากมายเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูนะคะ นี่ แต่วันนี้นะคะ
พี่หว่ากระโดดขึ้นหัวเลย
ขอเอาไม่รู้ไม่เรียกว่าแฉดาราหรอก แต่มีเรื่องจะเมาแล้วกันเนาะเมื่อวานนะคะ อย่างพี่ป้องณวัฒน์นะคะ ที่มีข่าวกระแสว่าเลิกกับน้องแก้วแล้วเนี่ย
มีกระ
ก็อยากจะโอ้โหนะคะ ขอบคุณนะคะนี่ พี่บาวา so hot นะคะ นี่ she hot จริง ๆ ค่ะนะคะ นี่ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าหลาย ๆ คนกำลังสงสัยว่าตกลงพี่ป้องเลิกกับน้องแก้วหรือยัง พี่โบกัสในฐานะที่นักข่าวนะคะ ก็ใช้อ่าคำตอบของพี่ป้องนะคะ แล้วก็เราก็วิเคราะห์เอาเองเรากันแล้วกันนะคะว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่าใครจะมาพูดว่าเลิกกัน ดาราเวลาตอบคำถามเนี่ยถามหน่อยว่าในร้อยคนใครจะพูดแบบเลิกเลิกไม่เลิกไม่เลิกอะไรอย่างนี้เขาก็ยังให้เกียรติน้องแก้วอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าหลังจากคือวันก่อนพี่โบกัสก็ฟังพี่แจ๊กกะลีนพูดเนี่ยเขาก็ก้ำกึ่งอย่างเมื่อวานพี่โบกัสไปเองเนี่ยก็พูดแบบประมาณว่า ก็ห่างกันคำว่าห่างของดารานั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของคำว่าเลิก คอยดูแล้วกันนะคะว่าอีกไม่นานเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟันธงว่าคู่นี้เลิกกันจริง ๆ นะ แต่เราวิเคราะห์จากการที่เราเนี่ยเป็นนักข่าวบันเทิงไงคะ คือสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันจริง ๆ เนาะเพราะเหมือนพี่ป้องก็ไม่ได้เจอน้องแก้วเลย คือคนเราเนี่ยต้องเป็นแฟนกันนะ ต่อให้รักกันมากแค่ไหนนะ มันต้องเจอกันบ้าง พี่ป้องบอกว่าช่วงนี้งานเยอะต้องถ่ายละครละคร ต่อให้มีละครเยอะแค่ไหน กับการที่ขับรถไปหาคนที่เรารักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแฟนๆอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ดารารักรักเลิกเลิกมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราเนี่ยสิชอบไปสอนรู้เรื่องดารา โอ้ยปวดเสียนเว้นเฮ่จริง ๆ วันนี้พี่โบกัสต้องลาไปแล้ว ขอไปอยู่กับหนุ่มๆ Playground on the Beach ก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบาย